สวัสดีครับทุกท่านผมชื่อการนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตนะครับที่ ได้มารู้จักกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะเล่าย้อนไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาเชื่อหรือว่ามารู้จักกับพระเจ้าผมก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะครับผมเป็นคนหัวร้อนนะครับ ควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับผมเป็นคนที่เอาแต่ใจนะครับผมซึ่งก็อยู่กับ เข้ากับคนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ช่วงก่อนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าผมมีเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็เป็นคนขี้หงุดหงิดครับผมมีอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกวินเหวี่ยงอย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกเพื่อนแบบไม่ค่อยอยากเข้าใกล้นะครับผม แต่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ mindset หรือว่าความคิดนะครับ เมื่อก่อนอ่ะเมื่อเจอปัญหาต่างๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่า ผมก็จะโทษปัญหาตลอดนะครับว่าปัญหานั้นทำให้ชีวิตเรายุ่งยากใช่ไหมครับ แต่ว่าอัศจรรย์นะครับพี่น้องหลังจากที่ผมนั้นได้มารู้จักกับ พระเยซูคริสต์นะครับผมได้มาที่คริสตจักรดีออนะครับ ผมก็ได้รับการเลี้ยงดูได้รับการเสริมสร้างชีวิตนะครับทำให้ความคิดหรือว่านิสัยเก่าๆของผมนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยนะครับ ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็หลังจากที่มารู้จักนะครับ ก็ทำให้มีคนอยาก มาอยู่ด้วยมากขึ้นนะครับ จากที่เมื่อก่อนนะไม่ค่อยอยากมีใครมาอยู่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับแล้วอีกอย่างก็คือปัญหาเรื่องของความคิด mindset ใช่ไหมครับที่เมื่อก่อนนะเรามองว่าปัญหาเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเจอนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ความคิดเรากลับเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าโอ้เราอยากเจอปัญหานะเพราะปัญหาเป็นสิ่งที่ท้าทายทำให้เรานั้นสามารถเติบโตขึ้นนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดนี้ผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับ ซึ่งความคิดเหล่านี้นะก็ได้จากหลักการของพระคัมภีร์นะครับ หลักการของพระเจ้านะครับ ที่ผมได้รับการ เลี้ยงดูจากพี่เลี้ยง แล้วก็ได้รับฟังจากคำเทศนานะครับ ซึ่งทำให้ผมนั้นได้นำไปปรับใช้ในชีวิตเนาะปรับเปลี่ยนนิสัยผมนะครับผมแล้วก็รวมถึงการที่ผมมาอยู่ ในคริสตจักรนะครับทำให้หน้าที่การงานผมนั้นก็ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าได้รับ <coughs> การเลี้ยงดูใช่ไหมคำแนะนำจากพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ผมได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ ซึ่งหน้าที่การงานผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมการงานผมก็ดีขึ้นนะครับ สามารถทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างราบรื่นนะครับ ไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนนะถ้าเมื่อก่อนนะถ้าเรา ทำงานกับเพื่อนร่วมงานอ่ะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนอารมณ์เสียง่ายเนาะ ก็ไม่ค่อยมีใครอยากร่วมงานด้วยครับ แต่ว่าขอบพระเจ้าที่มาอยู่ในจุดนี้ครับผมพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมากมายนะครับผมถ้ามองย้อนกลับไปผมก็ยังรู้สึกว่าโอ้เป็นสิ่งที่ น่าประหลาดมากเลย เพราะว่า ผมรู้สึกว่าตัวผมมา มาได้ไกลมากเลยครับผมก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมากมายนะครับ ซึ่ง พระเจ้านั้นได้เปลี่ยนชีวิตผมได้อย่างมากมายเช่นนี้ พระเจ้าก็สามารถเปลี่ยนชีวิตพี่น้องได้เช่นกันนะพี่น้องเพียงแค่พี่น้องนะครับเข้ามา รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับพระเยซูก็สามารถเปลี่ยนชีวิตพี่น้องได้เช่นกันนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณครับ